ต่อไปโจทย์ข้อที่ 3 นะคะ ข้อนี้กำหนดรูปมาให้นะคะ จงหาค่าของมุมเซตานะคะ ก็คือมุมนี้ ที่ทำให้สนามไฟฟ้าลัพธ์ก็คือ E ตรงนี้นะคะ ที่จุด AA นะคะที่จุดคู่อันดับ AA นะคะ ตรงนี้ ทำกับแกน OX สนามไฟฟ้าเกิดจากประจุบวก 2Q นะคะ กับ ประจุลบ Q นะคะ ที่ตำแหน่ง 00 นะคะ แล้วก็ตำแหน่ง 2A 0 นะคะ ตามลำดับ โอเค สิ่งที่ต้องการก็คือหาค่าของมุมเซตาก็คือมุมนี้ นะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเค วิธีคิดนะคะ เดี๋ยวครูจะวาดรูปใหม่อีกสักรูปหนึ่งนะคะ แกน y ที่ตำแหน่ง 00 นะคะ มีประจุบวก 2Q อยู่นะคะ ที่ตำแหน่ง 00 มี ประจุ บวก 2Q อยู่ แล้วก็ กำหนดให้จุดนี้เป็น A A จุดนี้เป็นตำแหน่ง 2A หน้าตำแหน่ง 2A มีประจุลบ Q อยู่ โอเค อันนี้คือระยะ A นะคะ บนแกน Y โอเค อันนี้ก็คือตำแหน่ง AA นะคะ โอเค เราจะเริ่มต้นจากการพิจารณา ค่า ทิศทางของสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุบวก 2Q ก่อน ประจุบวกผลิตสนามไฟฟ้าพุ่งออกทุกทิศทางนะคะ จริงๆพุ่งออกทุกทิศทาง แล้วก็ จุดที่เราสนใจเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้ ที่จุด AA นะคะ แล้วก็ ประจุลบ Q นะคะ ผลิตสนามไฟฟ้าในทิศพุ่งเข้าสู่ตัวมันเองนะคะ เราก็จะวาดเลย วาดเลย อันนี้จะเป็น สนามไฟฟ้านะคะ โอเค ครูให้เรียกอันนี้ว่า E 1แล้วกัน ตรงนี้เป็น E 2 E 1คือสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุลบ Q ส่วน E 2คือเกิดจากประจุไฟฟ้าบวก 2Q นะคะ กำหนด มุมตรงนี้นะคะเป็นมุม ไฟละกันไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมไฟด้วยนะคะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นมุมไฟด้วยเช่นเดียวกัน โอเค ทีนี้กำหนดระยะนี้เป็นระยะ r นะคะ ระยะ r r ก็คือระยะ ตรงนี้ จากบวก 2Q ไปถึงจุด AA ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ระยะ r เหมือนกัน โอเค โดยที่ r ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ตรงนี้ ยาว a สูง a r ก็จะมีค่าเท่ากับ รากที่2ของ a กำลัง2บวก a กำลัง2หรือมีค่าเท่ากับ รากที่2ของ2นะคะคูณกับ a นั่นเอง โอเค ขนาดสนามไฟฟ้า E 1 E 1 E 1ก็จะมีขนาดเท่ากับ K Q ส่วน R กำลัง2หรือมีค่าเท่ากับ K Q ส่วน 2A กำลัง2นั่นเอง เพราะว่า R เราเป็น รูท 2A ใช่ไหมคะ ดังนั้นกำลัง2ไปก็ได้ 2A กำลัง2ขนาดสนามไฟฟ้า E 2เท่ากับ K E 2เกิดจากประจุ 2Q 2Q ส่วนด้วยระยะห่าง ระหว่างประจุถึงจุดที่สนใจนะคะ R กำลัง2เท่ากับ ก็จะเป็น E 2ก็จะเป็น 2 เท่าของ E 1ใช่ไหม2 เท่าของ E 1ก็จะเป็น K Q ส่วน A กำลัง2โอเค ต่อไปนะคะ ถ้าเราพิจารณา e 1กับ e 2อันนี้ e 2อันนี้ e 1มุมตรงนี้เป็นมุมไฟ โอเค แกนก็คือ แกน x แกน y แบบนี้นะคะ โอเค เราจะมาพิจารณาขนาดสนามไฟฟ้า ที่แกน x กันก่อนนะคะแกน x แกน x สนามไฟฟ้า E ห้อย x เท่ากับเท่าไหร่ในแนวแกน x e 1ในแนวแกน x ก็จะมีค่าเป็น e 1 cos เซตาไม่ใช่ cos ไฟ บวกกับ e 2ในแนวแกน x ก็คือ e 2 cos ไฟด้วย ก็จะมีค่าเท่ากับ e 1บวก e 2คูณกับ cos ไฟ ทีนี้เรามาดู cos ไฟ cos ไฟ เราก็สร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา มุมนี้คือมุมไฟ แล้วก็ตรงนี้สูง a ฐานก็ยาว a นะคะ ดังนั้นด้านนี้ r ก็คือ root 2a เราจะเปลี่ยน cos ไฟเนี่ยให้อยู่ในรูปของ a นะคะ ก็จะเขียนได้ว่าแล้วก็แทน e ด้วย e เท่ากับ e 1ก็คือ kq ส่วน 2a กำลัง2 e 2ก็คือ kq ส่วน a กำลัง2 cos ก็คือ ชิดฉากใช่ไหมคะ ด้านชิดก็คือตรงนี้ ด้านฉากก็คือด้านนี้ ชิดฉากก็คือ คูณกับ a หารด้วยรากที่2ของ2คูณกับ a โอเค โอเค A กับ A ก็ตัดกันได้ตรงนี้ ก็แก้สมการต่อไปก็จะได้ว่า1ส่วน2บวก1ก็จะเป็น3ส่วน2 k q ส่วน a กำลังสองตรงนี้3ส่วน2คูณอยู่กับ1ส่วน รากที่2ของ2โอเค ก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน2รูท2 k q ส่วน a กำลังสอง อันนี้ก็คือค่าสนามไฟฟ้าในแนวแกน x นะคะ ex ทีนี้เรามาดู ค่าสนามไฟฟ้าในแนวแกน y บ้าง แกน y ถ้าเราแตก e 2ออกไปนะคะในทิศขึ้นก็จะได้เป็น e 2 sin ไฟส่วน e 1เมื่อแตกออกมาก็จะได้เป็น e 1 sin ไฟนะคะแต่ว่ามีทิศลบก็มีเครื่องหมายลบด้วยนะคะ ก็จะเขียนได้ว่า ey เท่ากับ e 2 sin ไฟ ลบกับ e 1 sin ไฟโอเค เป็นเครื่องหมายลบเพราะว่า e 1เนี่ยอยู่ในทิศลงนะคะอยู่ในทิศลงโอเค ถ้าเราพิจารณาสามเหลี่ยมรูปเดิม ค่าไซน์ ไซน์ไฟมีค่าเท่าไหร่ไซน์ไฟ ไซน์ก็คือ ไซน์ก็คือข้ามส่วนฉากใช่ไหม ข้ามก็คือ a ฉากก็คือ รากที่2ของ2คูณกับ a ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ cos ไฟเลย ไซน์ไฟกับ cos ไฟมีค่าเท่ากันนะคะสำหรับรูปนี้ ดังนั้น ey ก็จะเท่ากับ e 2ลบ e 1คูณกับ sin ไฟ ey ก็จะเท่ากับ e 2ก็คือ kq ส่วน a กำลังสอง e 1ก็คือ kq ส่วน 2a กำลังสองแทนค่าไป ไซน์ไฟก็คือ a ส่วน รากที่2ของ2คูณกับ a เหมือนเดิม a กับ a ตัดกันไป ต่อไป EY ก็จะเท่ากับ KQ ส่วน 2a กำลัง2คูณกับ 1 ส่วนรากที่2ของ2 EY ก็จะมีค่าเท่ากับ KQ ส่วน2รูท2คูณกับ a กำลัง2ตรงนี้ เมื่อเรารู้สนามไฟฟ้า ในแนวแกน x และในแนวแกน y แล้วนะคะ เราก็ลองมาเขียนเป็นภาพดูลองมาเขียนเป็นภาพ ในแนวแกน y นะคะ เราได้สนามไฟฟ้ามาเป็น KQ เป็นค่าบวกแสดงว่ามีทิศขึ้น KQ ส่วน2รูท2 a กำลัง2โอเค ส่วนในแนวแกน x นะคะ ก็ได้ค่าบวก ก็คือชี้ไปทางขวา เป็น 3 KQ ส่วนด้วย2รูท2 a กำลัง2ค่าสนามไฟฟ้าลับ หน้าตำแหน่งนี้ ก็คือนี้ มุมเซตา ตรงนี้ถ้าดูจากรูปนะคะ มุมตรงนี้ ที่ทำกับแนวราบ มันก็คือมุมเซตานะคะ ตามโจทย์ มุมเซตานี้นะคะก็คือ ตรงนี้ ถ้าเราย้อนไปดูที่โจทย์เนาะ อันนี้ก็คือมุมเซตานั่นเอง เซตาก็คือมุมที่สนามไฟฟ้าลับทำกับแนวราบนะคะ มุมที่สนามไฟฟ้าลับทำกับแนวราบ เพราะว่าสองมุมนี้มีขนาดเท่ากันเนาะ ก็คือ เท่ากับเท่าไหร่ โอเค เราก็สามารถที่จะเขียนได้ว่า แทนเซตา เราสามารถเขียนได้ว่า แทนเซตา มีค่าเท่ากับ ฝั่งข้ามของมุมใช่ไหมคะ ฝั่งตรงข้ามมุมก็คือฝั่งนี้ ก็คือ มีขนาดเป็น KQ ส่วน2รูท2 a กำลัง2ข้ามส่วนชิด ส่วนชิด ชิดก็คือ 3kq ส่วน2 รูท 2 a กำลัง2ถ้าตัดกันไปนะคะก็จะเหลือแค่1ส่วน3 1ส่วน3ดังนั้น เซตาที่ต้องการทราบเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ arc tan 1ส่วน3นั่นเอง arc tan 1ส่วน3เราก็จะตอบ ว่ามุมที่เขาต้องการให้เราหาซึ่งเป็นมุมเซตาที่ทำกับ แนวแกน x นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ arc tan 1ส่วน3นั่นเอง ไปดูว่าเราจะตอบ ตัวเลือกไหนนะคะ arc tan 1ส่วน3ตรงกับตัวเลือกใด arc tan 1ส่วน3ก็จะตรงกับตัวเลือกข้ององูนะคะ ข้อนี้ก็3คะแนนนะคะ